รายการพบสถาปนิกผมวิชัย จิตต์เสรี วันนี้เนี่ยนะฮะจะมาคุยเรื่องงานระบบไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้ก็ซีเรียสของเกี่ยวกับบ้านเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาก็อาจจะทำให้ไฟไหม้ได้ การเดินสายไฟของบ้านเนี่ยมีอยู่2วิธีนะฮะวิธีแรกเลยเนี่ย นะฮะก็คือเดินลอยปกติ นะฮะตีคลิปธรรมดานะฮะพวกนี้จะถูกนะฮะแต่มันก็ไม่ค่อยสวยหรือจะร้อยท่อก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะฮะอันนี้เป็นวิธีง่ายๆหน่อยไม่ประหยัดแต่ซ่อมแซมง่ายนะฮะเวลาเห็นสายไฟเก่าแล้วก็รื้อทิ้งทำใหม่ได้นะฮะอีกระบบหนึ่งคือฝังท่อ นะฮะเป็นท่อโลหะนะฮะท่อพวก เหล็กชุบสังกะสีเนี่ยนะฮะอันนี้ฝังเข้าไปในโครงสร้างเลยในกำแพงเลยนะอันนี้ต้องทำตอนก่อสร้างนะฮะก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะต้องฝังรอไว้เลยแล้วก็ฉาบปูน ปิดไปนะฮะตัวนี้ก็จะดูสวยนะเห็นแต่ตัวสวิตช์กับปลั๊กอย่างเดียวนะฮะก็จะเห็นเรียบร้อยการตกแต่งภายในก็จะสะดวกแต่ ถ้าปัญหาเกิดช็อตเชิดขึ้นมาก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะต้องรื้อหรืออาจจะต้องกรีดผนังแล้วก็ทำใหม่เลย ตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายสูงนะฮะ ซ่อมแซมลำบากแต่สวยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งการเดินสายไฟเนี่ยนะฮะ ที่ภายนอกบ้านเนี่ยนะฮะเวลาเราไปเปิดพวกกริ่งพวกไฟฟ้า ภายนอกเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะฮะการเดินสายไฟภายนอกอาคารเนี่ย ต้องหุ้มด้วยท่อสำหรับไฟโดยเฉพาะนะรู้จะเป็นสีเหลืองนะฮะเป็นสีเหลืองเป็นท่อ PVC พวกนี้จะกันแดดกันฝนได้นะฮะถ้าตัวนี้ไม่หุ้มเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะแตกร้าว เป็นรอยนะฮะน้ำก็จะเข้าไป เวลาใครจะมากดกริ่งเนี่ยนะฮะอาจจะเสียชีวิตได้อันนี้ซีเรียสนะฮะซีเรียสมากนะฮะต้องระวังนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็จะไม่คุ้มนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะการ ออกแบบวงจรภายในบ้านเนี่ยอันนี้ถ้าสามารถบอกวิศวกรหรือผู้รับเหมาได้ก็ดีนะฮะแล้วควรจะแยกวงจร ของ ห้องครัวเนี่ยแยกออกมานะฮะเมื่อเวลาเราไปเที่ยวกันไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถปิดทั้งบ้านได้ เพื่อประหยัดไฟแล้วก็ความปลอดภัยแต่ไอ้ห้องครัวเนี่ยมันจะมีตู้เย็นอยู่นะเราสามารถเปิดทิ้งไว้ได้ซึ่งมันก็จะไม่เปลืองไฟมาก ไอ้พวกอาหารน้ำแข็งเนี่ยไม่ละลาย อันนี้ต้องบอก วิศวกรแล้วก็ผู้รับเหมาให้แยกวงจรไว้เลยนะฮะถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะฮะ ถามเข้ามาใน inbox ได้นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอในคลิปที่ดีๆต่อๆไปครับ